ด้านหน้าปราสาทนครหลวง มีตำหนักนครหลวง หรือศาลพระจันทร์ลอย ตั้งอยู่มีลักษณะสถาปัตยกรรมแบบอาคารจัตุรมุข ปฏิสังขรณ์ใหม่ในสมัยรัชกาลที่ ห้า หน้าบันของศาลานี้จึงเป็นรูปพระจันทร์ในม่านเมฆ พระประหลัดปลื้ม หรือพระครูวิหารกิจจานุการได้นำพระจันทร์ลอยจากวัดเทพจันทร์ลอย ตำบลพระจันทร์ลอย อำเภออำเภอนครหลวงซึ่งอยู่ใกล้กับปราสาทนครหลวงมาประดิษฐานไว้ และยังมีพระพุทธรูปหินทรายแดงอีกหลายองค์ประดิษฐานอยู่ในนี้ด้วยค่ะ สำหรับแผ่นหินพระจันทร์ลอย มีลักษณะเป็นแผ่นหินแกรนิตทรงกลมคล้ายดวงจันทร์ขนาดใหญ่ มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สอง เมตร หนา หก นิ้ว บนแผ่นหินมีรูปแกะสลักที่ค่อนข้างดูยาก ด้านหนึ่งสลักเป็นรูปพระเจดีย์สององค์ และพระพุทธรูปสามองค์ ส่วนอีกด้านหนึ่งสลักเป็นรูปปลาคล้ายสัญลักษณ์ราศีมีน มีผู้สันนิษฐานว่าแผ่นหินดังกล่าวอาจเป็นธรรมจักรแต่ไม่มีซี่ที่ยังสร้างไม่เสร็จก็เป็นได้ โบราณวัตถุชิ้นนี้ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากทีเดียวเลยค่ะ เล่ากันว่าศิลาพระจันทร์ลอยนี้ลอยน้ำมาตามแม่น้ำป่าสัก และจุดที่พบศิลานี้เป็นจุดแรกก็คือบ้านศิลาลอย อำเภอท่าเรือ แต่ชาวบ้านไม่สามารถนำหินนี้ขึ้นมา จนลอยต่อไปยังวัดเทพจันทร์ และวัดแห่งนี้ได้นำศิลาพระจันทร์ลอยขึ้นมาสำเร็จ แต่ไม่ได้สำเร็จในทันที ตอนแรกเกือบไม่ได้เหมือนกัน จนสมภารวัดเทพจันทร์ผู้มีวิชาอาคมต้องนำสายสิญจน์สามเส้นไปคล้องจึงนำขึ้นมาได้ และประดิษฐานยังวัดแห่งนี้ แล้วศิลาพระจันทร์ลอยมาอยู่ที่วัดนครหลวงได้ยังไงกันล่ะ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกระทรวงมหาดไทยได้อัญเชิญศาลาพระจันทร์ลอยนี้ไปเก็บไว้ที่วัดเบญจมาบพิตรกรุงเทพมหานคร
คือก็ไปหาผู้ใหญ่ไทยตรงศาลานั่นแหละ
โดยอัญเชิญขึ้นที่ท่าน้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งต่อมาท่าเรือนี้ถูกเรียกว่าท่าพระจันทร์ มาจนถึงปัจจุบันตรงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นั่นเอง แต่ศิลานี้อยู่ที่กรุงเทพได้ไม่นานก็มีเหตุให้ต้องกลับไปยังอำเภอนครหลวงอีกครั้ง เพราะรัชกาลที่ห้าทรงพระสุบินว่าให้นำพระจันทร์ลอยกลับไปไว้ยังที่เดิม จึงอัญเชิญศิลาพระจันทร์ลอยนี้กลับไปยังอำเภอนครหลวง แต่แทนที่จะกลับไปยังวัดพระจันทร์ลอยดังเดิม ศิลานี้กลับนำมาประดิษฐานยังวัดนครหลวงแทน และอยู่มานับแต่นั้นจนถึงปัจจุบัน ปราสาทนครหลวง หรือพระมหาปราสาทพระนครหลวง หรือพระที่นั่งนครหลวง สร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ภายหลังจากการสร้างวัดชัยวัฒนารามหนึ่งปี โดยพระราชพงศาวดารฉบับบริติชมิวเซียม กล่าวถึงการสร้างปราสาทนครหลวงเอาไว้ว่า ศักราช เก้าร้อยเก้าสิบสาม ปีมะแมศก ทรงพระกรุณาให้ช่างออกไปถ่ายอย่างพระนครและปราสาทกรุงกัมพูชประเทศเข้ามา ให้ช่างกระทำพระราชวังเป็นที่ประทับร้อน ตำบลริมวัดเทพจันทร์ สำหรับจะเสด็จขึ้นไปนมัสการพระพุทธบาท จึงเอานามเดิมซึ่งถ่ายมาใช้ชื่อว่า พระนครหลวง มณฑปที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทมีรูปแบบค่อนข้างเรียบง่าย ไม่มีการประดับหน้าบันอะไร มียอดเป็นมณฑป ด้านหน้ามีพระคเนศนั่งอยู่บนแท่นหัวกะโหลก เชื่อกันว่ามีต้นแบบมาจากพระคเนศศิลปะชวาตะวันออกจากจันทิสิงหาสาลี สร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบหก และจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พระนคร ผู้สำเร็จราชการชาวฮอลันดาน้อมเกล้า ถวายพระคเนศองค์นี้แด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งเสด็จประพาสชวาเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ไม่เชื่อลองเทียบกันดูค่ะว่าคล้ายกันขนาดไหน สำหรับผู้มาเที่ยวปราสาทนครหลวงอีกสิ่งที่ต้องไม่พลาดไปสักการะพระพุทธบาทสี่รอยภายในมณฑปจตุรมุขขนาดใหญ่ที่สุดชิ้นหนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยค่ะตั้งอยู่กลางอาคารในแต่ละด้านมีแท่นฐาน ประดิษฐานพระพุทธรูปศิลปะอยุธยาเอาไว้หลายองค์และหลายปาง ทั้งปางที่พบเห็นได้ทั่วไปอย่างปางมารวิชัย และปางที่พบได้ไม่บ่อยนักอย่างปางป่าเลไลด้วยค่ะ ตามข้อมูลระบุว่านายปิ่นหรือตาปะขาวปิ่นเป็นผู้สร้างขึ้นในคราวเดียวกับวัดนครหลวง มีลักษณะเป็นพระพุทธบาทซ้อนกันสี่รอยเรียงจากใหญ่ไปเล็ก ลึกลงไปในเนื้อหิน รอยที่ใหญ่ที่สุดกว้างประมาณ สองจุดห้าศูนย์ เมตร ยาว ห้าจุดห้าศูนย์ เมตร ประดิษฐานในมณฑปบนชั้นสูงสุดของปราสาทนครหลวงที่มณฑปมีจารึกที่หน้าบันว่า อรส หนึ่งร้อยยี่สิบสอง พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ในสมัยรัชกาลที่ ห้า เชื่อกันว่าตาปะขาวปิ่นผู้สร้างได้แรงบันดาลใจมาจากวัดพระพุทธบาทสี่รอย อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งถือว่าศักดิ์สิทธิ์มากโดยเฉพาะกับชาวเชียงใหม่ แต่สิ่งที่ต่างกันคือ รอยพระพุทธบาทที่ปราสาทนครหลวงนี้มีลวดลายมงคล หนึ่งร้อยแปด ประการอยู่บนรอยพระพุทธบาทด้วย แต่ที่เชียงใหม่เป็นรอยพระพุทธบาทธรรมชาติ จึงไม่มีลายใดๆค่ะ ปราสาทนครหลวงก่อด้วยอิฐทั้งหลังตั้งอยู่บนเขา ซึ่งทำขึ้นโดยนำดินมาถมให้สูง มีระเบียงล้อมรอบเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสซ้อนลดหลั่นกันสามชั้น แต่ละชั้นมีประตูเข้าสู่ชั้นสูงสุดนับสิบประตู ระเบียงคดแต่ละชั้นสร้างปรางประจำทิศทั้งสี่มุม และที่กึ่งกลางก็มีปรางด้วย ในปราสาทมีสิ่งที่น่าชมคือ ภายในมีปรางประมาณ สามสิบ องค์ รูปทรงคล้ายปรางขอม แต่ก่อด้วยอิฐไม่ใช่ศิลาแลง องค์ปรางมีการย่อมุมไม้ยี่สิบหมายถึงมุมหนึ่งทำเป็นมุมเล็กได้ห้ามุม สี่มุมคูณด้วยห้าจึงมียี่สิบมุมจากการบูรณะของกรมศิลปากรพบว่าการสร้างปรางของเดิมใช้โครงไม้ขึ้นรูปก่อนแล้วก่ออิฐล้อตาม บริเวณฐานชั้นบนสุดจะเป็นที่ตั้งของมณฑปจตุรมุข ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทเอาไว้ข้างในล้อมรอบด้วยระเบียงคด ซึ่งระเบียงคดคือส่วนที่เชื่อมต่อปรางแต่ละองค์ ปัจจุบันเหลือแต่ผนังของระเบียงคด ถ้าสังเกตดูจะเห็นว่าช่างได้ทำช่องหลอกไว้เป็นซี่คล้ายลูกกรงเรียกว่าลูกมะหวด ช่องดังกล่าวนี้ตัน อากาศและแสงไม่สามารถผ่านเข้ามาได้ เป็นลักษณะศิลปะแบบขอม คล้ายกับโบสถ์วัดหน้าพระเมรุ วัดมหาธาตุ วัดชัยวัฒนาราม
ไกลนะ
ปราสาทนครหลวงนี้ นอกจากใช้เป็นสถานที่ประทับในระหว่างเสด็จขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาทแล้ว ยังมีหลักฐานอีกว่าสถานที่แห่งนี้ใช้สำหรับประกอบพระราชพิธียิงอัตนา หรือการสวดอาดานาติยสูตร ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพระราชพิธีตรุษหลวง จัดขึ้นในเดือนสี่ และพระราชพิธีกวนข้าวทิพย์และถวายข้าวยาคูแก่พระสงฆ์ซึ่งเป็นพระราชพิธีที่กระทำในเดือนสิบ ทว่าต่อมาเมื่อกรุงศรีอยุธยาแตก ศูนย์กลางอำนาจย้ายลงมายังกรุงเทพมหานคร ความทรงจำและความสำคัญของปราสาทนครหลวงแห่งนี้ก็ค่อยๆ ลดน้อยถอยลงไป จากปราสาทของพระมหากษัตริย์ กลายเป็นวัดขึ้นในพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบสอง ซึ่งอีกมุมหนึ่งก็กลายเป็นเรื่องดีที่การเปลี่ยนสภาพในครั้งนั้น ทำให้ปราสาทนครหลวงคงเหลือมาจนถึงปัจจุบัน ในสภาพที่ยังปรากฏร่องรอยความยิ่งใหญ่ในอดีตเอาไว้ได้พอสมควร ไม่เสื่อมหายพังทลายไปเช่นโบราณสถานหลายแห่งที่สิ้นสภาพ จนไม่เหลือร่องรอยอะไรไว้ให้คนรุ่นหลังได้จดจำ นอกจากสถาปัตยกรรมเก่าแก่ของปราสาทนครหลวง ด้านนอกวัดยังมีตลาดริมน้ำให้เลือกซื้อของฝากกลับบ้านด้วยนะคะ ครบจบในวัดเดียว ขอขอบคุณที่รับชมกดใจเม้นแชร์ติดตามกันนะคะ